เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานกับ Mega Space Molly ชินจัง รอบนี้มีให้ลุ้นสองแบบ คือน้องชินจังกับหน้ากากแอคชั่น เปิดมาก็เจอการ์ดก่อนเลย มาดูกันว่าจะได้ตัวไหน และกล่องนี้เราได้เป็นหน้ากากแอคชั่นนะครับ ข้างในจะมีน้องตัวเล็กมาให้ด้วย เป็นน้องชินจังจิ๋ว ข้างหลังมีถังเป็นรูปสัตว์ประหลาดสีชมพู คู่ปรับของหน้ากากแอคชั่น ดูตัวเล็กเสร็จแล้ว มาดูตัวใหญ่กันบ้าง ทั้งตัวจะเป็นชุดหน้ากากแอคชั่นแบบนี้เลย ของจริงลงสีสวยมาก และนี่คือ Mega Space Molly ชินจัง เวอร์ชันหน้ากากแอคชั่น ที่มากับน้องชินจังจิ๋ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ